Suzuki HURACAN โคตรทรหด เฮอริเคน 150cc แห่งเม็กซิโก สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Motorcycle News ของเราครับ คืนนี้เราจะมาเจาะเรื่องมอเตอร์ไซค์สุดแปลกจากค่าย Suzuki ที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน นี่คือ Suzuki HURACAN ครับ HURACAN คืออะไร มันมาจากไหน เชื่อไหมครับว่ารถคันนี้มันไม่ได้ขายในบ้านเรา ไม่ได้ขายในญี่ปุ่น แต่มันโลดแล่นเป็นฮีโร่สายลุยอยู่ที่เม็กซิโก ใช่ครับเฮอริเคนในภาษาสเปนแปลว่า พายุเฮอริเคนครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า โคตรจะทรหด รถคันนี้เนี่ยถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ รถใช้งาน Utilitarian ไม่ใช่รถหรู ไม่ใช่รถซิ่ง แต่มันคือม้างานที่ชาวเม็กซิโกใช้วิ่งงาน ขนของ และใช้งานในชีวิตประจำวันบนถนน ที่ไม่ได้สวยงามเหมือนบ้านเราครับ มาดูหัวใจของมันกันบ้างเฮอริเคนคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 1 สูบ SOHC 150cc ระบายความร้อนด้วยอากาศครับ ฟังดูอาจจะธรรมดาใช่ไหมครับ แต่นี่แหละคือความเทพ เพราะอะไร เพราะมันถูกออกแบบมาให้ทนทานโคตรๆและซ่อมบำรุงง่ายสุดๆ ไม่ว่าจะเจอสภาพอากาศแบบไหน น้ำมันเชื้อเพลิงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือต้องวิ่งงานหนักแค่ไหน เจ้าเฮอริเคนคันนี้ก็พร้อมลุย มันให้กำลังสูงสุดประมาณ 12.5 แรงม้า ซึ่งมันไม่ได้เน้นแรง แต่เน้นความอึดเป็นหลักเลยครับ ดีไซน์ก็อย่างที่เห็นครับ เป็นสไตล์ naked ที่โคตรจะเรียบง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีไฟ LED ลำๆเหมือนรถยุคนี้ แต่นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้มันเป็นนักรบตัวจริงครับ มันมีแฮนด์บาร์กว้าง เพื่อการควบคุมที่ดีเยี่ยม มีความทนทานเป็นอาวุธ เจ้า Suzuki HURACAN จึงเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากครับว่า ผู้ผลิตญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ทำรถแค่ขายดีในบ้านตัวเอง หรือในยุโรปเท่านั้น แต่เขาทำรถที่ตอบโจทย์กับชีวิตจริงของผู้คนในทุกมุมโลกจริงๆ มันคือมอเตอร์ไซค์ที่ทำมาเพื่อทำงานโดยเฉพาะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเจ้าพายุเฮอริเคน 150cc คันนี้ จะเจ๋งพอ จะเข้ามาเป็นรถใช้งานในบ้านเราไหม คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง Thailand Motorcycle News ของเราไว้ด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวมอเตอร์ไซค์แปลกๆ เจ๋งๆ ในโลกมอเตอร์ไซค์แบบนี้อีก วันนี้ ผมอัพพันธนันท์ขอตัวลาไปก่อน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ